เราช่วยเพื่อนได้แค่นี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำอะไร carry เรานะเออเจ้านาโคซายุจะช่วยเพื่อนเองถ้าเกิดเพื่อนตายซายุจะงอบแงบให้เขาเมื่อ ซายุล็อกใครไม่ได้ซายุเผื่อล็อกแทงไปเผื่อล็อกแทงไปล็อกแทงไปเลยทุกคนทุกคนทุกคนถ้าตานี้ซายุแพ้ทุกคนอยากให้ซายุทำอะไรดีอ่ะเอาแป้งทาหน้าขาวเหรอโอ๊ยทำยังไงล่ะทำไม่ได้ เอาหน้าน้ำเงินแทนไหมคะทุกคนหรือเอาหน้าม่วงแทนแล้วกันนะซายุจะยอมเป็นตัวตลกให้กับทุกคนถ้าเกิดซายุแพ้นี่ตอนนี้ดีไหมคะทุกคนเอาล่ะทุกคนงั้นเราไปกันเถอะค่ะตอนนี้แหละทุกคนซายุจะต้องไม่แพ้ไป ตอนนี้นะคะซายุจะอัญเชิญลูกรักตลอดกาลของซายุลงมาทุกคนนั่นก็คือแทมแทมแบนไอ้นี่เลยทุกคนซายุไม่อยากเจอตัวนี้มากที่สุดแล้วฝากฝากแบนด้วยขอบคุณค่ะเพราะลูกรักของซายุนั้นไม่ต้องการตัวที่ตีแรงค่ะทุกคนถ้าเกิดซายุแพ้ซายุจะใช้หน้าน้ำเงินในวันนี้ทุกคนเดี๋ยวซายุจะเข้าไปปรับสีหน้าตัวเองให้เป็นสีน้ำเงินเลยดีป่ะเออเพราะเนี่ยแหละตอนนี้ซายุจะเอาจริงเว้ยเรียกมาก่อนไหมคะทุกคนเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเปิดแท้งไปอย่างเงี้ยโดนโดนแก้นะหรือให้เขาเปิดก่อนดีนะเขาเลือกแล้วนะโอเคคาเฟนี่นะคะได้เลยได้เลยมามามาอารมณ์แน่ๆใช่อะดิลูกรักตลอดกาลในฐานะ support ของซายุนะคะนั่นก็คือทำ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 อารมณ์ไงล่ะตาอารมณ์ไงจะใครล่ะทุกคนถ้าเกิดซายุชนะนะคะตานี้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าซายุแพ้นะคะซายุจะทำให้ตัวเองหน้าฟ้านะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดซายุชนะแล้วก็ช่องแชทของซายุอย่าลืมนะคะเวลาพิมพ์มาต้องต่อท้ายด้วยคำว่ามูฮาฮา ถ้าเกิดซายุชนะนะคะช่องแชทของซายุน่ะต้องพิมพ์คำว่ามูฮ่าฮ่ามาทุกครั้งนะคะทุกคนเช่นแบบว่ากรีดให้ฟังหน่อยมูฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยต้องพิมพ์อย่างนี้นะคะทุกคน ซ้อมเลยนะมูฮ่าฮ่าซ้อมเลยนะเพราะเราไม่แพ้แน่นะคะทุกคนไปกันเถอะห้ามบิดห้ามบิดนะคนที่คิดจะบิดนี่ใจร้ายมากเลยนะคะโอ้ มาแบบตีแข่งปะเนี่ยเรามียานระดับเม็ดเขียวนะคะทุกคนว้าวที่สำคัญนะคะเรามี skin ด้วยนะคะทุกคนการมี skin เท่ากับว่าอะไรทุกคนการมี skin เท่ากับแรงทุกคนแรงเท่ากับอะไรทุกคนเท่ากับชนะทุกคนใช่แล้วล่ะเพราะงั้นนะคะตอนนี้เราชนะแน่ๆนะคะปลอบใจตัวเองที่เห็นแบบนี้ก็แค่ปลอบใจตัวเองทุกคนกลัวกลัวฝั่งตรงข้ามอะทุกคนน่ากลัวจังเลยเอาล่ะนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะเล่นกันแบบจริงจังแล้วนะคะทุกคนมาในฐานะ support ของฝั่งเขานะคะเป็นตัวที่มีชื่อว่ามีน่านะคะทุกคน เออทุกคนนั่นแหละทุกคน เฮ้ยเขาเลือกที่จะเดินมาตรงกลางนะคะมีน่ามีน่าอาจจะไม่ได้ไปป่วนป่าฝั่งเรานะคะทุกคนเขาอาจจะมาป่วนตรงเลนกลางนะทุกคนป่าจบบนนะคะทุกคนป่าเขาจบบนนะคะทุกคนระวังนะคะ แล้วทีนี้นะคะซายุก็มาช่วยนะคะมาช่วย carry ของเราฟาร์มนะคะเพื่อให้ carry ของเรานั้นเกิดได้ไวขึ้นนะ carry carry โอ้ย carry อ้าเจ็บเจ็บนะคะ carry อย่าโดนดึง carry เดี๋ยวซายุจะช่วย carry ของเราเองนะคะทุกคน เจ็บนี้ให้ซายุเป็นคนรับเองอ้าวแต่เจ็บเกินไปนะคะเดี๋ยวซายุจะตายนะคะซายุกลับก่อนนะคะทุกคน เพื่อให้ carry ของเรานะคะได้ฟาร์มอย่างสบายใจนะคะความเจ็บปวดทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวซายุจะรับให้เองทุกคน โอ้ เป็นไงอ่ะทุกคนเลี้ยวมาระดับประเทศของซายุนะคะไม่ทันไรนะคะเขาก็เก็บ first blood มาให้ทีมแล้วทุกคนว้าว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 นะคะทุกคนว้าวเอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะป่าของเราก็กำลังฟาร์มอย่างเมามันนะคะโอ้ว้าวแล้วทีนี้นะคะในฐานะที่ซายุบอกว่าเป็นแท้งคุณภาพนะคะซายุจะแบบอ่าอย่าเข้ามาทำซายุเลยนะคะอย่าเลยนะคะอย่าดึงอย่าดึงซายุอ้าวเจ็บเจ็บเจ็บนะคะนี่ไงทุกคนในฐานะแท้งคุณภาพนะคะซายุก็จะมาทำให้เขาล่ออย่างไกลนะคะซายุก็จะสาด skill ไป stun ไปนะคะ stun สองนะคะทุกคนเออแต่ทูเลนเข้ามานะคะทุกคนไม่เป็นไรนะคะเราทำกันเต็มที่แล้วนะคะทุกคนอ้าวอย่าอย่าอย่าเข้ามานะทูเลนมาทำอะไร carry ซายุเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะคะทุกคนเอานี่ไหมคะคุณป่าแต่มีนาคอสนะคะคุณนาคอสมานะคะแต่หมูนาคอสไม่คณามือเราหรอกใช่ไหมคุณป่าเออ เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันไรนะคะทุกคนอ้อยอ้อย ซายุเจ็บนะคะทุกคนช่วยดูอารมณ์เหรอได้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 นะคะมีนาเกี่ยวไม่โดนนะคะทุกคน นี่นี่เขาเยอะมากเลยนะเขาเยอะมากนะคะแต่ว่ารอเลี้ยวรอเข้าซายุ stun ซายุซายุรอให้ไม่ทันนะคะทุกคนเลือดไม่พอนะเขามาเยอะจริงๆทุกคนเมื่อกี้เขามาเยอะเกินไปนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ carry ของเราเลือดยังเต็มหลอดอยู่นิดนึง carry เปิด ulti เคลียร์ creep โอ้ว้าวรับรองว่าไม่มีใครทำอะไรได้แน่นอนนะคะทุกคนเรียวม้าของเรานะคะเลือดปิ่มๆและเออถึงจะไปช่วยมีหน้านี่ก็มาห้าวกับป่าจังเลยนะโดนลุมไปซะโดนลุมไปซะโดนลุมไปซะ ได้ไปซะเถิดว้าวเฮ้ยหน้านี้มันดูดีจังเลยอะทุกคนว้าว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  เอาละนะคะนี่แค่สามนาทีเองเท่านั้นนะคะทุกคนมีหน้าเขาตายแล้วเอาป้าเอาป้าเอาป้าทุกคนเอาป้าเอาป้า เอาป้าล่าเอาป้าล่าเฮ้ยเฮ้ยตูเลนจะ ตูเลนจะมานะคะทุกคนโอ้ยซายุเจ็บจังเลยทุกคนซายุเจ็บมาก ยังไม่ทันได้ล็อกใครก็จะตายแล้วนะคะทุกคนซายุกลับก่อนก็ได้ ทุกคนว่าเขาจะเกี่ยวซายุปะซายุว่าทุกคนว่าซายุจะรอดปะเฮ้ยซายุรอดเฉยทุกคนโอ้โหนี่มันคือพลังของสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ยังไงล่ะทุกคน ได้เลยครับพี่ผมจะไปเคลียร์เลนผมจะไปช่วยคาเฟนี่ คาเฟนี่คาเฟนี่โดนลูกคาเฟนี่ตายแน่คาเฟนี่ไม่ตายอ้าวซายุล็อกซายุล็อกคาเฟนี่ ไม่ ซายุตายไปเหอะทุกคนมากันขนาดนี้อ่ะเพื่อน รอเลี้ยวระวังตายนะรอเลี้ยวจะเก็บหมดป่ะรอเลี้ยวเก็บไปแล้วหนึ่งนะรอเลี้ยวจะเก็บอีกป่ะโอ้แวนเลือดอย่างรอโอ้ว้าว สุดยอดเอาล่ะทุกคนซายุปลื้มใจละเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้มันดีมากนะคะเดี๋ยวซายุจะไปเลนกลางต่อนะคะทุกคน <laughs> เราช่วยเพื่อนได้แค่นี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าทำอะไร carry เรานะเออเจ้านาคอซายุจะช่วยเพื่อนเองถ้าเกิดเพื่อนตายซายุจะงอบแงบให้เขาเมื่อ ซายุล็อกใครไม่ได้ซายุเผื่อล็อกแทงไปเผื่อล็อกแทงไปล็อกแทงไปแล้วทุกคน เฮ้ยทุกคนซายุใช้ฟิกได้อย่างสิ้นเปลืองมากๆนะคะทุกคน โอ้โห เจ็บเจ็บทุกคนซายุโดนแวนทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะในระหว่างที่เพื่อนบวกกันอยู่เลนกลางนะคะคาเฟนี่ของเรานะคะก็ได้ลงมาที่ป้อมล่างเขากำลังที่จะยิงป้อมล่างป้อมล่างแตกแน่นอนส่วนป้อมกลางของเราหยาดเข้าไปแล้วหยาดโดน stun รอเลี้ยวเข้าไปแล้วโอ้แต่ว่านาคอนเข้ามาปาดแต่รอเลี้ยวก็หลบได้โอ้โห เฮ้ยรอเลี้ยวของเรานี่มันตึงจริงๆนะแต่ว่าทุกคนดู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 คนชั่วนะคะทุกคนเขาแอบมาเอาป้อมบนของเราเพิ่งชมไม่ทันไรแต่ไม่เป็นไรนะคะคุณเมดคุณเมดทำดีแล้วล่ะนะคะฉันจะไปช่วยปกป้องคาเฟนี่ลูกรักของซายุเองนะคะมาซายุปกป้องเธอเต็มที่ เขาปกป้องนายดีปะ จริงๆก็ไม่ควรมาบวกอย่างนี้นะคะทุกคน ซายุล็อกซายุล็อกโอ้โหอย่างสวยอ่ะทุกคน ซายุหลบบังให้ไม่ได้นะคะทุกคนไม่อยู่ในกระสุนอ้าซายุเจ็บทุกคนซายุเจ็บนะคะ โอ้ยแต่ว่าจ้องกลางเราแตกแน่เลยทุกคนคาเฟนี่อย่าอย่าฝืนเลยดีปะมันไม่ไหวนะจริงๆไม่ไหวอย่าฝืนเลยนะคะส่วนเร็วมาของเรานะคะสบโอกาสอันดีก็ไปเอาป้อมบนของเขานะคะทุกคนทำไมรู้สึกเล่นไปเล่นมาฝ่ายเราเสียเปรียบปะเนี่ยเรื่องป้อมเนี่ยทุกคนเฮ้ยปะเนี่ย โอ้โห Dark Slayer เสียไปแล้วนะคะเนี่ยเอาล่ะทุกคนซายุจะเดินตรงไปนะคะซายุจะเดินตรงไปนะคะทุกคน เพื่อการปกป้องเพื่อนๆของซายุนะคะซายุจะช่วยปกป้องทุกคนเองทุกสิ่งทุกอย่างอ้า อุ้ยอุ้ยหยานหยานไม่นะหยาน ยาน เพื่อนเพื่อนถ้าเกิดไปต่อพวกนายจะตายแน่จริงๆจากใจเลยจากใจเลยแล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสยุล็อกสยุล็อกสยุล็อกนาคอทุกคน เออตายไปซะเออคิดจะมาล้วง carry กับ mage ของซายุเหรอ เฮ้ยทุกคนนี่มันวินาทีได้ป้อมในประวัติศาสตร์ทุกคนป้อมแตกไปแล้วว้าว ซายุจะปกป้องเพื่อนๆเองนะคะทุกคน นี่มันหรือว่านี่คือหน้าที่อันทรงเกียรติ เราจะต่อกันจริงๆเหรอทุกคน เฮ้ยแต่ว่า ลากซายุลากซายุลากอย่างสวยทุกคนซายุเผลอล็อกแทงไปแต่ว่าแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพื่อนได้จังหวะอ้อซายุซายุให้ทุกอย่างเลยทุกคนโอ้ สุดยอดทุกคนสุดยอดสุดยอดไปเลยเอาล่ะนะคะทุกคนแล้วตอนนี้เพื่อนก็ไปตี Dark Slayer นะคะทุกคนยามสงบเราตี Dark ใช่ไหมทุกคนยามรบเราเอาฝั่งตรงข้ามแต่ว่าหยานดูเหมือนว่าจะเห็น เขาจะเอาเหรอหยานจะเข้าไปเก็บแบนป้าน่าจะไกลเกินไปนะคะทุกคน Dark Slayer ของเราโผล่มาแล้วงั้นๆนะคะทุกคน เฮ้ยเป็นไงทุกคน เออ stun สโย stun สองอะทุกคน สโยสโยล็อกสโยล็อกทุกคนสโยล็อกสโยล็อกให้ด้วยทุกคนสโยนอนแล้วทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนๆเก็บได้ปะ ว้าวนอนในป้อมเลยอะทุกคนซานิดมาแล้วระวังนะ วิเราไปโซน Dark Slayer ด้วยมาทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาอย่างเงี้ยมันจะอันตรายเนอะทุกคนว่างั้นปะยังไงเขาก็ต้องรู้แหละว่ายังไงเราก็ต้องเอาอะทุกคนถ้าเปิดตอนนี้มันอาจจะไม่ดีได้อะทุกคนว่างั้นปะ ทุกคนว่างั้นใช่ปะล่ะ วิสยุเผลอล็อกไปแล้วแต่ก็เอาไปเหอะเนอะทุกคนสยุล็อกสยุล็อกทุกคนสยุล็อกอย่างสวยทุกคน สยุ stun ทุกคนสยุ stun สยุ stun สยุล็อกให้แดงแล้วทุกคน ว้าวเหลือแค่แวนตัวเดียวแล้วเรียวมาเก็บได้ไหมอู้ โอ้นี่สินะวินาทีที่จะได้เห็นคนมูฮ่าฮ่ามูฮ่าฮ่า เย้ เย้ทุกคนชนะแล้วเย้ ว้าวสนุกมากๆเลยนะคะทุกคนปลื้มใจจังเลยอ่ะทุกคนมูฮ่าฮ่ามูฮ่าฮ่าพิมพ์ขึ้นมาสิ